อยากมีงานหาขอกินเนี่ยนั่นเนี่ยนี่ มันจะไม่อยากอายผู้อยากอายคนแต่เจ็ดแม่มัน
ไม่ออกจะว่าไผ
ไปผัวไม่ได้มาพระ จะมาสารแน่ หันหน้าไปทางพุทธ บอกผัวไม่ได้บอกพระ เจ็ดแม่มึงนี่
ว่าไผ
ไปผัวไม่ได้ไหว้พระ
จักหน่อยนะ
ไปสักก่อนไปสักก่อน
มาก่อนแน่จังเหตุบุญนั่นก็ได้ผัว
กูจะเห็นคุณสักก่อนอย่าปากมากวนกูใส่บาตร
จะลงแทงตายแล้วใส่ก็จังใส่เต่าไอ้ที่รัก
ไปไปไป
ที่รักหอม
ไป ไป โอ้ยแม่เอ้ยเขากูใส่บาตรแต่ไม่ปีนไปคนละทาง อย่ามากวนกูไปสักก่อน ไป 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 เขาก็จะไหนไม่เมียแม่มันแต่เป็นยังไง เอาเปิดทางนี้ เดี๋ยวว่าเขาน่ะนะ ป้องหนาหาเลี้ยงตี เจ็บแม่มึง ว่าซะ ติดปลาเขียงนี่ปลาตรงกัน เอาแม่มันนี่ละ ว่าแม่นแน่มันแท้ ก็ซื้อเลขก็แม่นยังสี่แน่ ไอ้ยี่ปอบไปนั่งตื้อซื้อพี่ยังก็หัน มาใส่บาตร
ใช่แล้วล่ะที่ยาย
ใส่แล้วแล้ว
ที่
มาทำบุญทำทาน
ส่งโหดร้ายแท้สะดอก
ถอดเกือบใส่บาตรนั่นน่ะ
เสียงนี้ฟังแล้วจึงรู้ว่าเสียงดัง จากแดนอีสาน ฟังเสียงลำอ่อยอ่อนลองส่งวิ่งวอนทำนองสีพันดอนใส่แขนลายหน่อย เมืองเมืองบ้านพินแค้นกับบังมวนอย่าจวนลืมงีดเขาเด้อเจ้าผู้ห่างไกล ลาเธอเอ๋ยคงสิจำชื่อได้ถึงบ่ค่อยได้ฟังดู หูไปชินเพลงสติงกิมชวนยวนจัว ไฟแสงสีพายคนตาตัวลงลืมบ้านเก่าอายยังเป็นห่วงเจ้าจะลองลองดอกสมมา ฝากใส่ลงและฝากให้บอกคนสาวอีสานให้จบ